เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลัง จะมา ใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญเลยนะเธอจ๋า เพราะอยากจะร้อง คร่ำครวญในปานจะเหมือนว่า จะปวดนักหนา รันทดนักหนา หัวใจแปรเปื้อนเลื่อนลอย
ขึ้นก่อน
เพราะเศร้าใจนัก
ดึกวันนี้เมา
อ้างว้างชีวิตต้องล่องลอย ไม่มีใครคอยไม่ให้ใจหงอย สงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน
โอ้โห
อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
ได้ติปแล้ว รับตังค์ก่อนฮะ โอ้โห นี่ฮะใส่นี่ฮะจับเงินไม่ได้ฮะ ใส่กระป๋องดีกว่าฮะจับเงินไม่ได้ โอ้โห
ใช่รักไม่รัก ใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอก ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ได้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจงการสุข อารมณ์มันนึกจะเก็บเธอไว้ ให้ลึก
โอ้โห
สุดใจ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจ
พร้อมกับเสียงกรี๊ด
รับใช้ท่านผู้ชมผู้ฟังผู้ฟังผู้ฟังผู้
เฮ้ยโอ้โหมีแอคโคด้วย
ด้วยงานเพลงใหม่เก่าคละเคล้าดีทั้งหลาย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  สำหรับช่วงเวลาหลังเวลาหลังเวลาท่านได้ฟังเถิดเทิงนั้นนั้นนั้น ประเดี๋ยวจะได้ฟังงานเพลงอีกมากมายมากมายหนึ่งหมู่บ้านต้องมีหนึ่งคนครับครับ
แบบนี้
อันนี้ป่ะน้องอิ๋ว
อะไรนะ
ไข่
น้องน้องอิ๋ว
อิ๋วไหน
อิ๋วไหน
อ้าวไอ้เฮียไปดูโซเชียลไอ้สัส
อะไรน้ำอะไร
ต้องขอประทานโทษ อะไรนะ น้องเต้
น้องเต้เต้
น้องเต้
เต้เต้
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยฟันหมดแผงเลย
ไอ้เฮียน้อง ไอ้เฮียน้องเต้กูเกือบเรียกแม่เต้แล้วไอ้สัส แป๊บนึง
น้องน้อง
แป๊บนึงน้อง
น้อง
มึงเรียกแทงกูสิ
เรียกอะไรนะ
น้องอะไรนะ แม่แม่เต้อายุเท่าไหร่ครับ
แม่
อายุเท่าไหร่ครับ อย่าถามอายุก็ก็ผมถามถ้างั้นก็อย่าแดกกันนะ
เออ เออ บอกอายุเดี๋ยวกิน
เอาหน้าก่อน
มองหน้าก่อนสี่สิบแปด
โอเค
เท่าไหร่อ่ะ
แล้วจริงๆเท่าไหร่
หกสิบกว่าแล้ว
โอ้ เฮ้ย พอสักอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ
ไม่ได้แดกแล้ว
หกสิบ
ไม่ต้องกินเดี๋ยวเนี่ย
หกสิบ ทำเล็กยังแจ๋ว
ไม่เห็นแล้วคือมันมันหกหมดแล้วนะ
แดกก่อนแดกก่อน
เอาบอกแดกก่อนเดี๋ยวหก
อะไรอันนี้อะไรครับ
วาย
โอ้โห วาย ผมไม่ดื่มครับผมดูดครับ
จะดูด
ใช้หลอดดูด
ผมกัญชาครับ
มีไหมกัญชามีไหมจ๊ะ
อะไรนะ
ตัวส่ง
ก็พูดเดี๋ยวจะได้ได้ยิน
ผม
ไม่อยากพูด
ผมผม อะไรนะ
เฮ้ยเขาสนิทกับเราเมื่อไหร่วะเนี่ย
พูด
กินก่อนกินก่อน
พูดพูดน่ากินด้วยอ่ะ
เออ
แดกก่อนแดกก่อน
แดกก่อนเออ
ผมไม่ผมไม่ทานไวน์ครับผมไม่ทานไวน์
เปลี่ยนเป็นอะไร
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง อะไรนะ
เขาไม่ดื่มไวน์
ให้เกียรติให้เกียรติ
คุณคิดว่าคุณมีเกียรติใช่ไหม คุณมีเกียรติแล้วผมก็มีเกียรติผมก็มีเกียรติของผมแต่ผมปฏิเสธความรู้สึกของร่างกายผมว่าผมเป็นคนไม่ดื่ม
เออ ไม่ดื่มไม่ดื่มหรอ
ให้ไหมให้ไหมเขาอะไรนะ
อ้าว
ไม่ดื่ม ไม่ดื่มแล้วคุณกลับใช่ไหม
เออ
ถ้าผมไม่ดื่มคุณกลับใช่ไหม
เออ
ดื่มเพื่อเป็นเกียรติหน่อยเถอะ
นั่น นั่นแหละสิ่งที่ผมต้องการ
ไปต่อเขา
คุณคุณกลับไปซะ
เดี๋ยวให้พี่แป้งกินไหม
เพราะผม ผมไม่ดื่มจริง
เอาไม่ดื่มไวน์ฮะนะเท่งไม่ดื่มไวน์
เดินมาให้เกียรติหน่อยให้เกียรติเมียพ่อนาคหน่อย
ฮะ เมียใครนะ
เมียพ่อนาค
นี่เมียไอ้ซันเหรอเนี่ย
เมียเก่าไอ้ซันมัน
ชิบหาย
มึงไอ้ไอ้นรกกินหัว
ทำไมอ่ะ
ไปอำพ่อนาค
คนพูดคนนู้นไม่ใช่ผม
ฟันหายไปแถบมึงแล้ว กลัวกินไวน์มากแน่เลย ไม่งั้นก็แก้วไวน์กระแทกฟัน
แดกไปด้วยเต้นไปด้วยไง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เออชัยนาทมีสภาพแบบนี้กูจะย้ายบ้านหนีแม่ม
เฮ้ย
หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งอำเภอต้องมีอย่างนี้
อืม
สุโขทัยบ้านพี่
มีไหม
มีอยู่คนหนึ่ง
แบบนี้เลย
เออ
เมาแล้วแก้ผ้า
เออ
อ๋อ
กูไม่กล้าว่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่กูไอ้สัตว์
ลืม
ถือว่าเจริญแล้ว
เออ
พี่พี่อะไรนะ
พี่เต้
พี่เต้อะ
น้องเต้เต้
เต้เต้
อ๋อพี่เต้ อายุหกสิบกว่าแล้ว
ใส่ชุดอย่างกับผ้าคลุมโต๊ะจีนดูเลย
มึงก็ไปอำเขาโอ้ยจะตบกันนะ โอ้โหเป็นไงใส่ขาสั้นด้วยไง
เฮ้ยมึงก็ตบมุกซะจริงนี่
เออมุกไม่ได้หนักเหี้ยอะไรขนาดนั้นตบยังเลย
กูก็ไม่มีจังหวะพูดเหี้ยเลย พอกูจะพูดไอ้เหี้ยก็เอาไปแดกไอ้เหี้ยเอาไปแดกอีก ข้างหน้าข้างหลังบอกให้มึงออกก่อนกูก็ได้ปล่อยให้กูอยู่คนเดียว
เออ
เออไป
เออแดกๆไปจะได้จบจบ
ไป
ไอ้เหี้ย
อ่ะไปไหนก็ไปไป ใครใคร เอาให้เท่ง
ให้ไมค์เขาด้วยดิมึงถือหาพ่อไงเหี้ย แป๊บนึงฟังเขานะ
เออ
ให้เทดื่ม
ผมบอกผมไม่ดื่มไง
แล้วทำไมไม่ดื่ม
อ้าวแป๊บนึงนะ ก็กูไม่แดกไง กูไม่แดก มึงปล่อยกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูชอบนักนี้แล้วกูอย่างเนี้ย
เมื่อกี้ข้างล่างก็เด็กไปเล่นอีผู้หญิงแล้ว ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
อืม เต้เต้
มันไม่ใช่เป็นการแสดงนะฮะ
เต้เต้ มันคือ
มันเป็นอารมณ์แบบเขาเรียกอิมพอไว
อ๋อ
สดๆอย่างนี้สิ่งหนึ่งผมอยากบอกว่าขอบคุณทุกท่านครับวันนี้มาร่วมเป็น อนุโมทนาบุญให้กับน้องซัน
ครับ
วันนี้เป็นนาคพรุ่งนี้เป็นงูเขียว
เอ้ย
พระ
เป็นพระ
พระ อืม
แต่ผมเชื่อมั่นว่า
งูเขียว
ทำไมอ่ะ
อะไร
ทำไมทำไมงู
เออ
แป๊บนึงทำไมงูเขียวผิดผิดหู
เออเป็นไร
ไม่ใช่พี่มันนาคอะไรพรุ่งนี้เช้าเป็นงูเขียวอะไรของพี่
มึงเหรอ
เอา
พี่พี่เมาอ่ะ
อุ๊ย
เออ
ใช่ ไอ้เหี้ยก่อนขึ้น
เถียงกัน
สี่ห้าขวดไปแล้ว
แต่การบวชเป็นพระเนี่ยผมเชื่อมั่นว่า พระบวชใหม่เนี่ย น้อยองค์นักที่จะตัดกิเลสขาด
อ่า
ผมเคยบวชมาก่อน ผมรู้ ผมบวชปั๊บผมเห็นคนที่บวชด้วย ตื่นตอนตีห้าท่องหนังสือสวดมนต์
ใช่
พอท่องปั๊บ แม่ค้าขายขนมถ้วยสาวๆเลย
อ่า
หาบขนมถ้วยเดินผ่านหน้าวัด พระองค์ใหม่เห็นแล้วก็แซวด้วยความเคยเป็นหนุ่มอะ
อ๋อ
คึกคะนอง
ยังตัดไม่ได้
แหมแม่ค้าขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ
อ่า
แม่ค้าก็ยิ้มให้นึกว่าพระพูดเล่น
อ่า
วันที่สองพระดักรออีก
อืม
พอตีห้าครึ่งแม่ค้าหาบหมูขึ้นมาแล้ว แบกแอดแอดแอดพระองค์ใหม่เห็นแซวอีกแม่ค้าขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ
อืม
แม่ค้าก็เริ่มเฮ้ยวันที่สองแล้วอะ
เออสองวันแล้ว
อืม
สองวันแล้วมันไม่ธรรมดานะ
อ่า
อ่า
วันที่สามเป็นเรื่อง
เป็นไงพี่
ตีห้าครึ่งตื่นมาอ่านหนังสือสวดมนต์แม่ค้าหาบหมูถ้วยมาเดินผ่านพระองค์นั้นเห็นแซวอีก
แซวว่าไง
แม่ค้าขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ
อืม
คราวนี้แม่ค้าโมโห
โมโห
ทำไง
ทิ้งขนมถ้วยเลยโครมเลิกผ้าถุงเลยนี่นี่หน้าแตกมันแยะ
โครม โอ้
อืม
อืม
พระโมโหเลิกจีวรเลยนี่ไม่แค่ขนมถ้วย
อืม
อันนี้อย่าไปทำ
อ๋อ นี่เล่าที่เรา ไม่น่าเล่าเลย
อันนี้
ไอ้เหี้ยเราซะยาวเชียว
เล่าจะ แล้วบอกอย่าไปทำ
บอก
ไม้
บอกบอกหน้าสั้นเลยอย่าไปทำ
ไม้แคะก็
อ๋อ โอเค
ไม้แคะก็ยาวฮะ
บาปบุญคุณโทษมีจริง
ครับ
ผมจะเล่าให้ฟัง มีดวงวิญญาณสองดวงคุยกันผีคุยกัน
ผีคุยกัน
อ๋ออ่า
ดวงวิญญาณสองดวงอีกดวงหนึ่งสาวสวยอีกดวงหนึ่ง มีอายุเหมือนคุณนาย
อ่า
อ่า
คุณนายก็ถามว่าสาวสวยว่ามึงเป็นอะไรตาย
เออ
สาวสวยบอกว่าโอ้หนูหนาวตายค่ะ
เออ
หนาวตาย
อ่า
ตาย
แล้วคุณนายเป็นอะไรตายคะ
อืม
โอ้คุณนายหัวใจวายตายเอ้า
อืม
อืม
เรื่องอะไรอ่ะคือได้ข่าวว่าผัวเอาผู้หญิงมานอนในบ้าน ขับรถกลับมาบ้านเลย
อ่า
พอถึงปั๊บ เปิดตู้เสื้อผ้า
อืม
เปิดตู้เสื้อผ้า เปิดห้องน้ำ
อ่า
ไม่เจอผู้หญิง
อืม
วิ่งไปดูบนดาดฟ้า ไม่มี
อ่า
วิ่งลงห้องใต้ดินเปิดห้องใต้ดินไม่มีหัวใจวายตาย
เอ้า
อืม
และผู้หญิงที่สวยก็บอกว่าโอ้คุณนายเสียดายเนาะ
เอ้าทำไมเสียดาย
คุณนายบอกว่า ทำไมเสียดายอ่ะ
เอ้า
อ่า
สาวสวยบอกว่าโอ้ถ้าคุณนายเปิดตู้เย็นนะเราสองคนก็ไม่ตายหรอกเนาะ แป๊บนึง
อ๋อ ได้ได้ได้นึกนิดนึงนึกนิดนึงแล้วได้
พอมี พอมีอยู่
มุกนี้ไม่ไม่น่าเล่นมันนอกหรอก
กึมกึมอ่ะ
กึมกึม
ก็ได้ยิ้มอยู่
เออ
แล้วยมยมเหมือน อ้าวผมร้องเพลงเดียวพอนะพอนะ
จ๋า
ร้องเพลงเดียวพอแล้ว
อะไรนะ อีกเพลง
ร้อง
เอาอีกดิ
ดิแม่แม่เขาอยากฟังนี่อีกเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวถามเขาดูอยากฟัง
กินตับอะไรนะกินตับ
อยากฟัง
อ๋อกินตับ
โอ้ ได้ไหม
เออ แม่รุ่นนี้ยังกินอยู่เลยตับอ่ะ อืม
ไปเที่ยวกันไหม
นี่ไม่ไม่ไม่
จะไปก็รีบไป
ไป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 
ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
เฮ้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 
เออ
อ๋อ
อ้าว
อะไรอ่ะ
อ้าว
เพลงมันอย่างนี้ท่านยังนั่งกันนิ่ง ฉะนั้นแล้วผม
ไม่ร้องไม่ร้อง
ผมจะร้องทำเหี้ยอะไร
เป็นศิลปินที่ที่น้อยใจ
ควร
จะร้องทำไมเนี่ย
ควรจะส่งไม้ต่อหรือเปล่า
อ๋อ
เขามีเขามีแต่
แต่ถ้า
เอฟ ซี น้องน้องซันน้อง
บ้านน้องซันเออบ้านน้องไลอ้าน
เออบ้านน้องซัน ไลอันอย่างเงี้ย
บ้านน้องฟอร์ม
บ้านน้องฟอร์มอ่ะ
เรามีไหม
เรามีอะไรบ้านน้องเท่งบ้านชลาคนชลา บ้านมีอยู่หรือยังอยู่บ้านหรือยัง
เออ
เนี่ยตั้งแต่ประยุทธ์ไม่อยู่อ่ะมึงก็เบาหาไปเยอะเลยนะ
ไม่รู้จะเล่นอะไรเลย
ก็ไม่รู้เรียนแบบใครคนใหม่ก็ไม่มีเฮียอะไรให้เรียนแบบเลย อาจารย์รออย่างเดียวดิจิตอลเนี่ย ไม่รู้จะเรียนแบบใครด้วยแหละ
ท่านผู้มีเกียรติครับ น้องคนนี้แป้งฝุ่น
ครับ
เมื่อเช้าไลฟ์สด ผมเปิดไปดูร้องไห้
อ๋อดูก็มีคนดู
หมดเงินให้กับผู้หญิงไป
เท่าไหร่ฮะ
บ้านหลังหนึ่งรถหนึ่งคัน
โอ้โห โอ้โห
ประมาณสิบล้านได้
โอ้โห
เขาหมดกับผู้หญิง
อืม
พูดเพื่ออะไรวะพี่
ให้คนสงสาร
ไม่สงสารหรอก
ผม เคยมีข่าวใช่ไหมเคยมี
อืม
กับผู้หญิงแต่ผมไม่หมด แต่มันหมดครับผม งั้นแล้วต่อจากนี้ไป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 โอ้เมียโคด้วยไอ้สัตว์
เป็นไงเป็นไงพี่เป็นไง
เมียเมีย
อนเอาอนเอาเซอร์
เออเมียโคด้วยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ด่าก็ยังมีโค
พี่ตั้งชื่อให้ผมได้ไหม
ชื่ออะไร
แป้งฝุ่นมันไม่ค่อยมันไม่ค่อย work อย่างซันฟอร์มอย่างเงี้ยเออมันยัง
ไม่ติดใช่ไหมล่ะ
นักร้องเออยังติดตั้งชื่อให้ผมได้ไหม
แป้งฝุ่นใช่ไหม
เออแต่ว่าถ้าถ้า
มันมามันมาพูดถึงมันมาแป๊บเดียวนะ
เออ ฝุ่นอ่ากระจายหาย
เอออ๋อกระจายหายไป
หายไป
ถ้าผมเป็นนักร้องเนี่ยอ่ะผมจะขึ้นร้องเพลงเนี่ยพี่ประกาศให้หน่อย
เออ ให้ติดติดใช่ไหม
เออ
นี่นี่นี่
และณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปนี้ไปนี้ไปนี้ ท่านจะได้พบกับนักร้องนักร้องนักร้องนัก นักร้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ฝุ่นนี่ก่อน
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
พี่สังเกตว่านักร้องเดี๋ยวนี้
ทำไมพี่
จะใช้ชื่อสัตว์เนี่ย เป็นชื่อเล่นแล้วดังทุกคน
ใครบ้างอ่ะ
ตั๊กแตนชลดา
อ๋อเออดัง
กุ้งสุธิราช
เออดังชื่อสัตว์
อ่า
หนูมิเตอร์
เออ
เออ
อะไรกันตายอรไทย
อ๋อเออใช่ใช่สัตว์ชื่อสัตว์หมดเลย
อ่าสัตว์หมดเลย
มึงต้องชื่อคุม
เอาคุมคุมไปเลย
อ่า
เอาล่ะ
พบกับลูกทุ่งเสียงชัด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  ไอ้สัตว์
โอ้โหเฮ้ย
มึงอย่าไปเจาะจงว่าเป็นแมงแมงนู้นแมงนี้มึงคุมเลยสัตว์สัตว์
เลือกได้
ทักทายดิ
เออ
ทักทายดิ
สัตว์ สัตว์มาแล้ว
เออผมดูนี่นะโอ้โหผลตอบรับดี
ขอบคุณนะครับที่มาดูสัตว์
ทุกท่านครับนักร้องคนนี้ชื่ออะไรครับ ไอ้เหี้ยดังดังไอ้เหี้ยดังชั่วข้ามคืนมึง บางคนบางคนก็ชื่ออะไรนะไอ้สัตว์แต่บางคนมันแบบแฟนคลับมึงชื่ออะไรนะ
ยังไง
สัตว์
โอ้โหเน้นอย่างนั้นเลย
นักร้องของเราเยอะมากเลยเกินพี่พี่เท่ง
เออ
ยังมีน้องๆหลายคน
พอแล้ว
ลองลอง
เพลงหนึ่งแล้วลงเออเพลงหนึ่งแล้วลง
ยังมี ยังมีน้องๆหลายคนยังรอ
เออรออยู่
มีมึงคนหนึ่งร้องอย่าหนีกูอย่าหนีกู
อย่าหนี
ร้องร้องไอ้ฝุ่นไอ้ฝุ่นเพลงอะไร
อ่ะร้อง เพลงอะไร
อ่ะ
เพลงอะไร
อะไรก็ได้ของผมอะ
เอ้าดูมึงพูด
ติ๊กต็อกอะ
เออเล่นได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาเพลงไม่ไม่
ไม่เอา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  อ่ะร้องเลย TikTok นี่
ผมมีเพลง โอเค
วันวันเอาแต่ติ๊กตอกตอกตอก
อ่า
เออ
มา เยอะเยอะเยอะมา
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นศิลปินอีกเยอะนะฮะรอสักครู่นะฮะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ